สิบอกมันเองอีน้อยขาโค้ง แม่มันถืกรถตำ นามสกุลแก้วกิ่ง ญาติพี่น้องมัน กูแซ่ไปเวียงจันทน์แท้มื้อนี้มึง เรื่องใหญ่ กูบอกไว้ก่อนเรื่องนี้ มึงเบิ่งดีนะ มึงไล่ออกมาเลยนะสอน พายุถล่ม หนึ่ง อีน้อยขาโค้ง สอง อีสอนพายุถล่ม เข้าใจไหม มึงถอยไปไกล สกายมาไฮโล มาไฮโลมึง แล้วมึงไปเอาอีนี่ขึ้นมา สองอีนี่ขึ้นมา สี่คน แล้วก็ส่วนที่เหลือ ที่กูบอก กูแต่งเพลงให้มันนามสกุลแก้วกิ่งนี่ เพลงกาเว้า แล้วมันยังมาว่ากูนี่ แบบใดก็ได้อะนะ มันว่า เข้าใจไหม กูบอกว่าเอาให้หมดเหง้าเลย กูใส่ไป 20 บาท มื้อมันตาย อีนี่ กูกากบาทไว้ จุดตัดขึ้นมา จุดตัด เฮ็ดไปเลย นั่นคือคนตายของมึง ประเทศลาวนั่นล่ะ มึงเฮ็ดไปเลยนั่นล่ะ มึงอย่าไว้หน้าไผล่ะ อีสอนพายุถล่ม สูไล่ออกมาเลย ไปเลย แล้วสั่งจัดการเลย ตีตวนทันทีเลย เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ว่าคักมื้อนี้ แค่นั้นน่ะ